สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสร้างเซิร์ฟ จากเซิร์ฟนะครับกันนะครับ จดไว้นะครับ เดี๋ยวผมดูกันนี่นะครับ ดูดีๆนะครับ นะครับ นี่ครับดูมา นี่นะ ขอจบรายการเพียงนี้นะครับเมลและคอมเมนต์มาด้วยนะ สวัสดีครับ จะมาสอนวิธีการใส่ชื่อนะครับ การเล่นแบบทั่วโลกครับ ชื่อพวกนี้ใช้ไม่ได้ครับมีตัวเว้นนะครับ เช่นรีซอร์รีวีใช้ไม่ได้ ต้องลบครับ ทำไมนะ
เราจะนั่งตรงเลย
เอาคำว่า POP ได้ครับ ครับ ชื่อสั้นๆครับ ชื่อยาวมันไม่ค่อยได้นะฮะ ขอจบรายการนี้นะครับบ๊ายบาย